กำลังด้วยกำลังด้วยกำลังด้กลัด้นคิดถึงนะคะคิดถึงนะครับวันนี้อ้ทุกคนช่วยครับรกอะไรเรีกอะไรบอกนล่าเห็นเห็นนั่งสมาธินั่งหลับมันไม่ได้เลขเลยหรือไม่ไม่ได้หลับจริงไม่ได้หลับแม่ก็คิดว่าได้เลขอะไร งานแน่เจอกันหม่น้ามาบานขีรายกมือไปได้บ๊ายบายบ๊ายบายห้าหออกแล้วอกแล้วต่อพันนี้ทำไมนะครับะกิดแล่นี้มาบน่ะ 何

ส่งผู้ชายไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนชุดมาผลสลิป่ะเราก็กลับได้เวลามาเาลงลิฟต์ไปแล้ว หืมนางหาส้ตามตำกินไหมไม่กินส้ตมตำบ๊ายบายบายบายไอ้กุ้งไปก็นแล้วเปล่าไ,<อ>ไปไปทางไหนเนี่ยไป BTS ไมั้ยไห b สยามสยามสยามเออสยามป่ะ